ไว้กินไส้กรอก
ข้างล่างยังมี
ครับก็เรื่องนี้ มันเป็นหนังที่ ให้ความบันเทิง เป็นหลักเลยเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของแบบ มันมีความ โอเวอร์และ surreal อยู่อะฮะมันก็เลย เขาเรียกว่า มันทำให้คนดูอะมีความบันเทิง
อ่าใช่ใช่
ได้รับความบันเทิงแบบครบรสถ้าเป็นอาหารก็เหมือนอาหารที่มีครบทุกรสชาติอะครับ
ฝั่งไทยนักแสดงการันตีความสนุกแค่ไหน
อ่า
ครับผม
แน่นอนฮะ
<laughs>
แน่นอนฮะแน่นอน
แน่นอนนะ
ก็ตาม cast ที่ทุกคนเห็นเลยครับ
ฮะ
คืออาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับผมนิดนึงในในสาย comedy แต่ว่าถ้ามอง cast อื่นเนี่ยรับรองว่าได้เสียงหัวเราะแน่นอนครับผม
ต้องกำกับกับฝั่งจีนด้วยค่ะการร่วมกันทำงานเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
อ่าการทำงานกับคนจีนจริงๆเป็นมืออาชีพทั้งคู่อะนะทั้งทั้งฝั่งไทยและฝั่งทางจีนเนี่ยทำการบ้านกันมาค่อนข้างดีแต่ว่ามันจะมีความยากของเรื่องภาษาที่เวลาเล่นเขาจะเล่นกันคนละภาษาฮะมันก็คนต้อง concentrate กับ กับภาษานิดนึงว่าคนนึงพูดว่าอะไรแล้วมันจะได้ react ถูกต้องอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แต่แต่สิ่งนี้เราแก้ปัญหาในเชิง post production ไปแล้ว
ใช่ก็คือว่าคนดูจะได้ดูเป็นแบบหนังพากย์เลยก็คือพูดไทยกันเลยจะได้ไม่ต้องมางงว่ามันฟังกันรู้เรื่องได้ยังไงครับประมาณ
ครับไอ้ไอ้มันจะเป็นความ surreal ที่มันเกิดขึ้นด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เขียนบทความน่าสนใจของเรื่องนี้ค่ะน่าสนใจยังไงคะ
ก็คือจริงๆแล้วว่ามันเป็นเรื่องของมิตรภาพระหว่างเพื่อนผู้ชายสองคนนะคะก็ระหว่างไทยกับจีนมันก็จะมีความเป็นหยินหยางเยอะในเรื่องนะคะมีความแบบเอ่อวัฒนธรรมไทยจีนไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเรื่องอาหารหรือว่าการดูแลเอ่อลูกๆของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝั่งไทยฝั่งจีนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอะไรค่ะอยู่ในเรื่องที่ที่ทุกคนน่ะรักลูกทั้งหมดแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาหารที่เป็นจุดเด่นของไทยแล้วก็อาหารที่เป็นจุดเด่นของจีนค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างพี่จอยเช่นมีทุเรียนอยู่ด้านหน้านี่คืออะไร
ใช่อย่างทุเรียนเนี่ยก็คือมันก็เป็นแบบเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเนอะแต่จริงๆแล้วมันมีทั้งหมดอ่ะสามเมนูด้วยกันซึ่งถ้าต้องไปดูในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบเมนูที่แบบฝั่งจีนเนี่ย request เลยทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมแข่งอาหารประเภทนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะมันถ้าเกิดเราดูแล้วเราจะอ๋อเลยว่าอ๋อก็คนจีนเนี่ยชอบกินวัตถุดิบของไทยอันนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ไปดูในเรื่องค่ะ
ในเรื่องน้องนนท์ต้องมาผูกกับอาหารอย่างนี้ด้วยไหม
อะไรนะฮะ
ต้องมาโยงกับอาหารที่คนจีนชอบด้วยไหม
เอ่อคือจริงๆส่วน part ของผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลูกร้านเจ้าของอาหารจีนก็จริงแต่ว่าผมจะไม่ได้รับผิดชอบในฐานะเชฟครับถ้าเป็นเชฟเนี่ยจะเป็นตัวของปีเตอร์มากกว่าเป็นนักแสดงจีนครับผม ใช่ก็เลยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องซะทีเดียวเท่าไหร่
พี่โจบ้างค่ะเรื่องนี้รับบท
ความฮา การันตี
ครับ
การันตีความฮา
ฮาขนาดไหน ผมไม่สามารถชมตัวเองได้หรอกครับอะไรเนี่ย
สองลูกไหมสองลูกสองลูก
ในในถือทุเรียนเพราะว่าเราเป็นฝั่งไทยใช่ไหมฮะแล้วก็ในเรื่องนี้จะมีเกี่ยวกับทุเรียนด้วยใช่แล้วก็ผมเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยชอบทำอาหารมากแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำครับ
พูดทำไม
วิ่งอ่ะวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง
ซ้อมมวยด้วยมีแบบต้องใช้แบบฝึกวิชาชกมวยกันด้วยครับอันนี้โอ้โหตลกรอดูเลย ครับฉากฉากมวยอะครับ
เรื่องมวยน้องนนท์เป็นไงบ้าง
มวยเรื่องมวย
ครับก็อีกแล้วครับผมตอนแรกเหมือนจะได้เรียนมวยผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่สรุปไม่ใช่ก็คือเป็นคุณปีเตอร์ผม spoil ไปแล้ว
โอ้ยรู้หมดแล้ว
ฝึกฝึกความแบบแล้วก็ฝึกฝึกประสาทสัมผัสความแบบหลบไวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับผมมีมีมีฝึกครับมีฝึก ไปแล้ว ประเด็นหนึ่งครับผม
ครับก็เป็นพ่อของนนท์
ครับ
ก็ถือว่าสนุกดีฮะสนุกดี แต่ก็ไม่ไม่ได้มีบทแบบตลกอะไรมากมายอย่างที่เคยเห็นกันนะมันก็จะเป็นบทแบบพ่อลูกเออจะเป็นบทแบบซึ้งๆกันมากกว่าครับ เป็นบทที่สอนลูกมากกว่า ใช่ครับใช่ใช่ของความสัมพันธ์ของพ่อลูกของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีเยอะฮะข้างใน ในภาพยนตร์อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือรวมไว้หลายรสชาติมากฮะ ก็คือโดยเฉพาะเรื่องอาหาร ลองย้อนไปดูนะครับก่อนหน้าที่จะถ่ายเรื่องนี้ทุกคน ผอมหมดเลย แต่พอหลังจากเรื่องนี้จบก็อย่างที่เห็นนะ
ครับ
โอ้โห จะเดินไหวอีกไหม
คนคนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ต้องคนนี้เลยครับ
ก็ เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์สอนมวย คือวิธีการสอนเนี่ย สอนวิธีการที่ต้องไปหาไอ้นู่นหาไอ้นี่ก่อนจะได้นั่นมามันต้องเจ็บไหมต้องอะไรไหมกว่าจะคือ ทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆนะครับทุกอย่างไม่ได้มาง่าย คือต้องใช้ คือต้องใช้ทั้งทักษะใช้ทั้งกำลังมันสมองอะไรเงี้ยทั้งหมดเอามารวมกันเพื่อให้มันกลั่นกรองออกมา เพื่อเป็นวัตถุดิบ ที่เราต้องการ
อันนี้แสดงให้ดูอยู่นะครับเนี่ย
ฮะ
เล่นเล่น
ครับก็ประมาณเนี้ยอยากให้ชมกันเยอะๆฝาก อะไรนะ
Start It Up
Start It Up
วันนี้หนังห้าปีนะ ห้าปีฮะก็เลยมี
ไว้ไหมฮะ
ตอนตอนไปนครมาก็สตาร์ทแล้วอะไรวะ
Start It Up
Start It Up ครับผมแล้วอะไรต่อนะ
วัยสตาร์ท
วัยสตาร์ท
Non-stop
Non-stop ให้เขาพูดซะหมดเรื่องไปแล้ว แล้วก็เนี่ยครับคือ มันชื่นใจอ่ะ
ครับผม
ชื่นใจมากดูพอดูนะได้เห็น ได้เห็นเอ่อ trailer ออกมาเนี่ย ชอบ
ครับครับครับชอบเนาะ
ชอบชอบ
ชอบมาก
อ๋อคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ โควิดเราโดนโควิดด้วยเพราะมันเป็นเรื่องที่อันนี้ต้องเป็นทางคุณตองพูดเลย
เป็นเป็นการ co-production นะคะก็เลยเรื่องจากว่าเนื่องจากว่าเราอ่ะเอ่อเป็นร่วมทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเอ่อการที่ต้องส่งเซนเซอร์ชิปในจีนเนี่ยค่อนข้างเป็นเป็น process ที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นหนังที่แบบว่าเอาเข้าไปฉายเฉยๆเราคือร่วมทุนด้วยกันเลย ทีเนี้ยพอเราตัดเสร็จปุ๊บปลายปี สองพันสิบเก้า โควิดพอดีประมาณ สอง ปีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ process ของหนังที่ที่ถูกรอการเซ็นเซอร์นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะต้องแบบเตรียมเอกสารเพื่อที่จะส่งเซ็นเซอร์ชิปให้ผ่านในจีนถึงจะฉายได้อะไรเงี้ยค่ะ ได้ผ่านเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ timing ที่ดีนะคะ จากฝั่งฝั่งจีนค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรต้องกังวลใช่ไหมพี่ตองก็ดูไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องที่ทางจีน
ไม่ไม่ได้กังวลจริงๆ ตอนนี้ทางทาง อ่าตอนนี้เราจริงๆแล้วเราได้ผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะแต่เราแค่รอ timing เฉยๆค่ะ มาน้อยแต่มานะ
ผมชอบออกน้อยๆฮะแต่จัดเต็มเสมอครับ
อ่า
มาน้อยแต่จัดเต็มเสมอฝากด้วยนะครับ
ครับ
ฮาแน่นอนนะฮาแน่นอนฮะรับรอง
พลาดได้ไหมพลาดได้ไหมฉากนั้น
อย่าอย่าเผลอหลับ ออกมาแป๊บนึง นะฝาก อาโมด
ครับผมฮะ อ๋ออ๋อครับ ครับเหมือนเดิมก็เป็นเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการ รับงานแสดงครับผมก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงซุปเปอร์สตาร์ชาวจีนครับผมก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลมากครับผมฝากไปด้วยครับ Start It Up วัยสตาร์ทน็อนสต็อปครับ
ครับอ๋อโอเค ก็อยากเชิญชวนให้มาดูหนังไทยเรื่องนี้กันนะครับผมเชื่อว่า อย่างหนึ่งเลยที่ได้รับแน่ๆคือความบันเทิงนะครับ ส่วนนอกเหนือจากความบันเทิงก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆในเรื่องของการให้ลุกขึ้นสู้ต่อไปไม่ยอมแพ้ ครับผมก็อยากให้อย่าพลาดกันซึ่งมันผมเชื่อว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆฮะการเป็นเป็นหนังที่มีคนไทยและคนจีนแสดงร่วมกันแบบนี้ครับ ครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยืนเดี๋ยวยืนชิดๆกันหน่อยนะครับ
อ่ะ